MinGamer.TV เกมไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนที่ทำร้ายกันเอง ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและมาคอมเมนต์ก่อนใคร กดเลยกดเลย สวัสดีครับกลับมาเปิดร้านขายการ์ดกันต่อเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็เช็คข่าวกันก่อนนะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เอออีกหนึ่งวันการ์ดที่มีค่าสมองจะราคาขึ้นนะครับ อันนี้ตัว M ราคาลดลง แล้วก็รูปเอ่อรูปจูบนะครับ ราคาขึ้นอีกสามวัน โอเค ถ้างั้นเราต้องสั่งการ์ดสมองมานะครับ ลองดูซิ เอ้ยแต่ว่ามี quest ให้ซื้อเป็น booster นี่หว่า อืม ลองซื้อซะหน่อยแล้วกันครับมา ลองซื้อดูสิหนึ่งแพ็คราคาสิบห้า การ์ดสมองการ์ดนี้ก็ได้นะ โอเค อันนี้ก็ได้ครับ ราคาขึ้นการ์ดสมอง อันนี้ก็ได้ ยี่สิบห้าโหแพงเกินครับ ยี่สิบเอ็ด โอเค ลองดูเท่านี้แล้วกัน ลองสั่งมาดูครับ แล้วก็วันนี้ยังไม่ได้เลือกการ์ดขายของเลยนะ การ์ดสมองเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับโหสมองทั้งนั้นเลย อันนี้ขายได้ครับ โอเคขายซะ อันนี้ก็พอได้นะ โอเค เฮ้ยมีน้องหมามาด้วย นี่ขายเลย เออการ์ดสีเหลืองราคาขึ้นใช่ไหม โอเคขายให้หมดเลยครับ อันนี้เช็คบิล อ่าน้องหมาว่าไง พิคโคโลครับ วุบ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  อืม ก็ต้องการอะไรล่ะพิคโคโล แหมเห่าอย่างเดียวเลยนะครับอ๋อมีการ มีการแปลภาษาด้วยเหรอ เอออันนี้คือ deck เหรอเนี่ย อันนี้ deck เกี่ยวกับความสวยงามก็คือรูปเอ่อรูปจูบใช่ไหมรูปปาก อันนี้ deck สมอง deck สมองแล้วกัน โอเค นี่วุบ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  เหมือนน้องหมามาถามความคิดเห็นนะ <laughs> แล้วก็เดินไปแล้วครับ ออกจากร้านไปแล้ว โอเคขายไปขายไปตรงนี้ นกแก้วว่าไงบ้างนกแก้ว เออเหมือนว่าการ์ด Warlock นะครับกำลังจะเอ่อเป็นกำหนดการที่จะเปิดตัวใหม่นะใน next week นะครับ ในสัปดาห์หน้า จะมีเซตใหม่เข้ามานะ มีการ์ดใหม่ๆมาเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ลูกค้าน่าจะมาเยอะขึ้นด้วยนะ โอเค มีการเปิดตัวการ์ดใหม่ใช่ไหม New Set Release สัปดาห์หน้านะครับวันศุกร์ วันนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ เงินมียี่สิบ สั่งสองอันเลยได้ไหม ยี่สิบห้าแพงไปครับ สิบห้าเอามาเพิ่มเติมแล้วกันเพราะว่าเราต้องการ เอ่อ booster นะครับ ซื้อสาม booster โอเคปิดร้านเลย นี่การ์ดสมองราคาขึ้น โอเคไปต่อครับ การ์ดสมองขายไปเลย เพราะว่ามันราคาขึ้นหมดเลยนะโหนี่เก้าเหรียญกว่าเลยนะครับ เฮ้ยพูดถึงนี่การ์ดเราก็จะหมดเหมือนกันนะ เออการ์ดเหลือน้อยแล้วนะครับ โอเคเปิดร้านก่อน คนนี้คือใครอ่ะหัวขาวมาเลย เหมือนเป็นแม่มดเลยแฮะ ฟรานซิส บาโลน ที่นี่คืออะไรเนี่ย อ๋อมันจะเป็นมี Legendary Card ด้วยนะครับ เอาว่ะ เหมือนเขามาถามหาปะ ฉันว่าฉันไม่มีนะ Legendary Card เออเธอรู้ไหมว่าฉันคือใครเนี่ย อ๋อคนนี้เป็นแชมเปี้ยนของรายการ Warlock นะครับ World Champion นะคนนี้ เหมือนก็มาถามหาการ์ด Legendary นะ อืมเฮ้ยเหมือนฉันมีโปสเตอร์เธอนี่ เออ อยากเล่นเกมไหม เขาเป็นราชินีของการ์ดเกมเลยนะครับเขาไม่เคยแพ้คนนี้ เป็น queen เป็น queen เออนี่ไงคนนี้ ชัดเจน ข่าวว่าไงบ้างมีตัว A ราคาขึ้นครับ เดี๋ยวลองเปิดไอ้กาชาดิว่ามันจะเป็นยังไงนะ ไหนดูซิ เปิดซองกาชานี่คือเราซื้อแยกมานะครับ เปิดซองกาชา หนึ่งซองจะได้กี่การ์ดอ่ะห้าไหม หนึ่งสองสามสี่อ๋อสี่ใบเอง แล้วก็เหมือนเกลือด้วย หนึ่งสองสามสี่เกลือครับ บอกเลยว่าเกลือ อุ้ยอันนี้ราคาสิบหกเลยว่ะ เฮ้ยอาจจะคุ้มอยู่เว้ย การ์ดนี้สิบหก อันนี้สิบสามเฮ้ยก็โอเคอยู่นี่หว่า นี่ราคาขึ้นครับวางขายซะ คนนี้ว่าไง เขาบอกว่าที่นี่คือร้านขายการ์ดงั้นเหรอฉันว่ามันไม่น่าจะใช่นะ เออเหมือนแบบ เหมือนมาตรวจสอบดูป่ะประมาณนั้น อ๋อนกพูดได้ด้วยเออ เขาก็บอกว่าเขา กำลังเรียนอยู่ในห้องสมุดนะครับแล้วก็เหมือนไปเจอหนังสือเก่าๆนะมันแบบมันตกใส่หัวฉันน่ะ แล้วก็อาจจะมีสัญลักษณ์บางอย่างนะครับ ก็เปิดดู มันก็มีเสียงขึ้นมาในในจิตใจเขาอะในหัวเขาอะมีเสียงพูด Protector of Card อ๋อจะมาหาการ์ดนี้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูซิ อ๋อแบบให้เอาการ์ดมาให้เราได้ไหม โหรีบวิ่งไปเลยทำไมอันนี้มันวิ่งไวอะ <laughs> เดี๋ยวนกเป็นอะไร วิ่งไวเฉย โอเคซื้อเลยซื้อเลย ขายได้ขายก่อน อ่ะสีเขียวราคาขึ้นขายไปก่อนครับโอเค กำไรมาก็ขายเอาวางขายซะ วันนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับไม่มีโทรศัพท์มา โทรศัพท์ต้องการการ์ด A นะครับที่มี power บวกสี่ขึ้นไป ให้ราคาแปด การ์ดตัว A power บวกสี่ อืม จริงๆอันนี้ก็ได้นะ สามจุดเจ็ด อันนี้ สามจุดเจ็ด อันนี้ สามจุดหนึ่ง แต่ว่าพลังน้อยไปครับ ก็การ์ดนี้แหละ น่าจะขายได้ให้เลย โอเคได้มาแปดเหรียญครับ แล้วก็ booster มีไหมเดี๋ยวเราซื้อเพิ่มนิดนึง ไม่มี การ์ด damage การ์ด damage เอ่อรอยจูบเพิ่มขึ้นอีกสองวัน อ่ะซื้อมาก่อนแล้วกันอันนี้ เคเหมามารอยจูบ อืม เอาเท่านี้ก่อนแล้วกัน โอเค แปดจุดสี่ห้า ครับ booster ไม่มีเนอะอ่ะจบวัน โอเคไปต่อครับไป save เหมือน booster อีกอันหนึ่งนะต้องไปซื้อนะครับจะได้ผ่าน quest มีไหม booster วันนี้ booster โอเคมีครับ ก็เอาอันนี้แล้วกัน หรือซื้อได้สองอันไหม ยี่สิบแปดอ่ะซื้อมาสองอันเลยแล้วกัน โอเค สอง booster ไปเลยครับ ข่าวราคาขึ้น แต่ไม่ได้บอกว่าอันไหนมันราคาขึ้นเนอะอ๋อการ์ดสีม่วงการ์ดสีม่วงราคาขึ้น โอเคเปิดร้าน อันนี้ เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนแล้วกันพวกนี้ มีจดหมายมาครับ อันนี้คนมาถามอ้าวดาโวนี่หว่า เออเขาบอกว่าเขาเจอการ์ดนี้มานะครับ อืม ก็รู้ไหมว่าการ์ดนี้ชื่อว่าอะไร น่าจะชื่อไอ้พิกกี้วิงป่ะ มั้งนะ ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่เว้ย <laughs> เรียบร้อยความหัวใจลดลงนะครับ อืม โอเคตอบผิดอะแล้วมันชื่อการ์ดอะไรอะ การ์ดหมู เออจำไม่ได้ว่ะ อ่านี่ครับคนส่งจดหมายมาดูซิ การ์ดมา หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าตังมาครับพวกนี้ตังมา อันนี้ไม่ยอมซื้อแฮะ นี่ราคาขึ้นนิดนึงแต่ว่าเป็นการ์ดสีม่วงนะเดี๋ยวเราค่อยขายวันถัดไปนะครับที่มัน ราคาขึ้นเนอะ โอเคชั่วโมงเร่งด่วนหมดแล้วนะครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้ อ๋อมีไอ้นี่ไงไอ้ตัว booster นะเป้าหมายน่าจะเสร็จพอดี ลูกค้าไม่มีแล้วอ่ะวันนี้หมด เก็บการ์ดก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยวางใหม่ เอ้าเจ้านกพิมพ์อยู่จุดๆมาครับ อ๋อไฟฟ้าดับเหรอ โอ้มีไฟฟ้าดับด้วยแฮะ เฮ้ย หน้ากากแฟนทอมครับ เออ เออแล้วเขารู้ชื่อเราได้ไงอ่ะ ฉันรู้ทุกอย่างแล้วนะ number หกเก้าครับ ฉันคือหน้ากากแฟนทอมนะ อ๋อ เป็นคนขโมยการ์ดครับ จอมโจรขโมยการ์ด เอาว่ะ แล้วคือเขาขโมยมาให้เราเหรอ หรือเขาขโมยจากเรา เฮ้ย นี่คือ Legendary Card ครับ ไหนดูดิ ชุมชน เฮ้ย มีภาษาไทยด้วยเหรอ เอ้า ไปเฉย โอ้ยการ์ดราคาขึ้นเยอะเลย ต้องรีบขายครับอันนี้ เจอจอมโจรเฉย เดี๋ยวลองดูการ์ดดูนะครับ อืม Legendary อันนี้ขายก่อนเลยแล้วกัน <laughs> ราคาขึ้นวางขายก่อนนะครับ ขายซะพวกนี้ ไอ้การ์ดสีม่วงเดี๋ยวนะ ราคามันขึ้นยัง อ๋อ อีกสองวัน นี่การ์ดตัว C ราคาลดลงครับ ตัว C อันนี้รีบขายก่อน โอเค นกว่าไงเจ้านกดูสิ เฮ้ย นี่เรามีวิบๆตรงนี้เห็นปะเออเหมือนการ์ดที่เขาให้มา เอาว่ะ เหมือนเป็นการ์ดที่ค่อนข้างมีมูลค่านะครับ เราต้องจับตาดูไว้นะ ตรงเนี้ยไหนมาดูซิ แต่เราก็เลือกดูไม่ได้เนอะ มีทั้งหมดประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก การ์ดนะครับ หก การ์ด อันนี้ราคาขึ้นก็ขายไปแล้วกัน โอเค มานี่คนที่เขาให้ quest เรามานะครับ เหมือนว่าเราจะทำความสำเร็จแล้วนะ โอเค นี่คือรางวัลของเราไปเลย quest ถัดไป เอ่อ เหมือนว่าอันนี้คือจะให้ขายการ์ดให้ได้ราคา สิบสอง อ่ะนะ สิบสองจุดสี่ห้า ครับ ภายใน เจ็ด วัน ก็น่าจะได้นะ คราวนี้มาแล้วกัน ใช้แท็ก อันนี้แท็กลูกค้าจะซื้อการ์ดตลอดเลยนะครับ เอามาแล้วกัน แบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ <laughs> มัดมือชก เอาไปซื้อ อะไรก็ว่าไป ตกแต่งเพิ่มเติมครับ อ่า มีแบบเป็นผ้าม่านนิดนึง โอเค มีจดหมายมาครับ ดูสิ อุ้ยการ์ดนี้เหมือนจะดีนะ ราคาแพงอยู่ อันนี้ก็แพงนี่เมื่อกี้ เอาว่าเหมือนไม่เกลือ แพ็คถัดไปครับ อืม แพ็คนี้อาจจะเกลือ <laughs> ลองดูสิ เอ่อ สีเหลือง อันนี้สิบสาม เออเนี้ยได้อยู่นะสิบสามอ่ะ การ์ดเหมือนหุ่นยนต์เนี้ย ตัวคาเคนนี่ก็ได้นะ สิบหก การ์ดตัว A ราคาขึ้น เออเนี่ยเดี๋ยวขายคาเคนไปแล้วกันนะ อ่า เจ้าเควินครับ อ๋อ อยาก trade การ์ดไหม การ์ดนี้กับการ์ดนี้ครับ ก็ trade ดิ อืม เคลอง trade ดิ เออ คือมันการ์ดเรากากกว่าแล้วมัน มันยอม trade ได้ไงวะ งง เออ ยอม trade เฉยเลย งงจัดจ้าด โทรศัพท์มาครับ ต้องการ A การ์ดครับ การ์ดตัว A Set all good thing อืม การ์ดตัว A ที่มีรูปจูบด้วยนะ ไม่มีว่ะ <laughs> ไม่มี ไม่มี All good thing โห นี่สามสิบสองเลยอะ อย่างแพง อืม อันนี้ ซื้อมาแล้วกัน แปดเหรียญ โอเค น่าจะเท่านี้ครับ เอ้ย เดี๋ยวนะ สีม่วง สีม่วง อ่ะ ซื้อมา โอเค ราคา ยี่สิบ เหรียญ อันนี้เราไม่เอาแล้วแล้วกัน ไอ้เซตข้างล่างอ่ะ ไม่เอาแล้ว เน้นเป็นสีม่วงแล้วกัน ไป เช็คเอาท์ เรียบร้อยครับ ต่อไปนกแก้วว่าไงนกแก้ว เหมือนนกแก้วบอกว่าจะมีการ์ดอยู่บนโต๊ะตรงนี้ปะ แล้วก็เหมือนให้เราเอาไป match กับ machine slot เหรอ อ๋ออาจจะเป็นการรวมการ์ดไหม ประมาณนั้น รวมการ์ดให้ดีมากขึ้นอะไรอย่างงี้ป่ะ เฮ้ย นี่ไง การ์ด legendary อ๋อ เป็นแบบสารานุกรมมากประมาณนั้น หรือว่าเราแบบเอามาใส่ได้ไหม เออ แบบสะสมการ์ดไง สมุดสะสมการ์ด ประมาณนั้นแหละ อืม โอเคไปต่อครับไป โอ้ราคาขึ้นโคตรเยอะอะเดี๋ยว วิ่งขึ้นอย่างเยอะครับ นี่ก็เดี๋ยวเออเอาการ์ดกลับมาก่อนแล้วกันเดี๋ยวขายการ์ดราคาแพงไปเลยครับ เอาว่ะ โหเนี่ยยี่สิบหกอ่ะดูดิ ขายเลยแล้วกัน ยี่สิบหกสองการ์ด ขายไปเลย อันนี้สิบเก้าจริงๆก็ขายได้นะ อืม นี่ขายก่อนแล้วกันหรือว่าเอาไปส่ง quest ได้ไหม โอเค อันนี้ขายแล้วกัน แล้วก็ตัวนี้ขายไป เอาวะการ์ดราคาแพงจัดๆโอเค เปิดร้านเลย ถ้าขายหมดนี่ได้ก็รวยแล้วอ่ะ <laughs> เออ การ์ดละยี่สิบหกอ่ะเอาดิ ไม่ธรรมดา เอ่อข่าวเขาบอกว่าการ์ดสีดำจะราคาลดลงนะครับอีกสองวัน ลูกค้าไม่มาเลยแฮะ Booster Draft เหรอ อ๋อมันเป็นแพ็ค booster ป่ะเป็นการ์ดใหม่ครับ กำลังจะเปิดตัว โอเคเข้าใจแล้ว ต้องดูที่ปฏิทินก่อนครับ นี่อีกวันหนึ่ง กำลังจะเปิดตัวนะ เคลียร์จดหมายมาดูซิ การ์ดสีม่วงทั้งนั้น โทรศัพท์มาครับ เลนลี่เหรอ เออได้ยินข่าวเกี่ยวกับพ่อของเรานะครับเขาก็แสดงความเสียใจด้วยนะนี้ โอเค เหมือนเลนลี่จะมาที่ร้านของเรานะครับเขากำลังออกจากเบอร์ลินนะเมื่อคืน โอเค ไว้เจอกัน ผ่านไหมโอเคผ่านครับ ใบเดียวรู้เรื่อง ลองใช้แท็กนี้ดิ อ่าแท็กไปเลยครับ มันเป็นการ์ดขายดี <laughs> ประมาณนั้น อ้าว บี ครับ คนนี้ที่เป็น เอ่อ ทำงานวิจัยใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด เขาเจอการ์ดนี้มาครับ โห ราคา สี่สิบสาม เลยเหรอ โห เจอใน booster pack นะครับ อืม แต่เงินเราไม่พออ่ะ เฮ้ย เขาบอกว่าจะ จะซื้อจากเขาในราคา สิบเก้า ไหม โอเคนะ ซื้อมาแล้วกัน เพราะว่ามันราคาตั้ง สี่สิบ เมื่อกี้ เอาว่ะ ใช่ไหม เนี่ย โอ้โห สี่สิบ อ่ะ <laughs> สี่สิบสาม อ่ะ เอาว่ะ คีวางขายไว้ก่อนแล้วกัน เผื่อมีคนมาซื้อ ซื้อมา สิบเก้า ขายได้ สี่สิบ กำไร สอง เท่า เน้นๆ อ่ะ ก็โอเคครับ เดี๋ยว อี พี นี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้า บ๊ายบาย